ไม่ไหวเลย
สองข้อนะคะอาจารย์ขานี้เป็นข้อ
เธอโดนด้วยเหรอ เธอใช่ไหม
ไม่โรงเรียนเอาผมขึ้นไป
ที่หนึ่งนะคะนิ้วมือ fractal นะคะ
โดนหลักสูตรอะ
คือเดี๋ยวอาจารย์จะเห็นว่า
อ๋อ
ในในห้องเรียนพิเศษ
สิ่งที่บอกเล่าคือไม่ได้มีสมการอะไรเลยนะคะ
อันนี้มาแทนเนี่ยมวยแทน
รบกวนอาจารย์บอกให้ไปไปสร้างความรู้เอาเอง <laughs> แต่ว่ามีเอกสารอ้างอิงให้นะคะมีคลิปวิดีโอ ดูประกอบให้นะคะแล้วก็ลองไป สืบเสาะจากตรงนั้นดูนะคะงั้น โจทย์บอกว่า เมื่อหยดสารผสมของหมึกและแอลกอฮอล์ลงบนสีอะคริลิกนะคะ ก็จะสามารถสังเกตปรากฏการณ์แตกแขนงแบบ fractal ได้คือสีมันจะ หมึกมันจะแตกๆออกเป็น คล้ายๆกับฟ้าผ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จงสืบเสาะพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องว่าส่งผลต่อรูปทรงและการเคลื่อนตัวของส่วนที่แตกแขนงอย่างไร นะคะมันจะมีคำว่า fractal เกิดขึ้นมานะคะว่าเออ fractal นี่มันคืออะไรก็ไป search ดูเจอในเอกสารนิตยสารของสสวทนะคะ อันนี้ก็มี copy ให้ในให้ใน Google Drive เหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์ลองไปอ่านดูนะครับว่า fractal เนี่ยมันมีความหมายทางคณิตศาสตร์อยู่ นะคะมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับรูปแบบเรขาคณิตลักษณะหนึ่งนะคะก็ มันจะสรุปก็คือเหมือนกับว่ามันมีรูปแบบที่มันซ้ำตัวมันเองในสเกลต่างๆเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูว่ามันเป็นยังไง นะหมายความว่าเขายกตัวอย่างใบเฟิร์นนะคะว่าสมมติเราสกุซูมเข้าไปข้างอ่า มันก็จะตัวมันเองก็ยังมีรูปร่างเหมือนเดิมนะคะรวมถึงพวกแบบกิ่งไม้หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะโดยที่มันจะมีนิยามทางคณิตศาสตร์ของมันอยู่นะคะว่า fractal คืออะไรแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับมิติ นะคะเขาจะพูดถึงแบบว่ามิติที่มันไม่เป็นจำนวนเต็มเราจะคุ้นชินกับมิติแบบหนึ่งมิติสองมิติสามมิติแต่ fractal เนี่ยถ้าคำนวณมิติออกมามันจะเป็น สองจุดแปด หรืออะไรแล้วแต่รูปทรงของมันแต่มันจะไม่ใช่จำนวนเต็ม นะคะก็ มันก็มีตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพของ fractal นะคะสมมติเราเริ่มจากเส้นตรงหนึ่งเส้นอาจารย์คะเนี่ยเลขหนึ่งนี่คือจำนวนส่วนของเส้นตรงก็มีหนึ่งเส้นสมมติว่าเราสร้างเป็นคล้ายๆกับตัว V ขึ้นมา ที่ตรงกลางของเส้นงั้นตอนนี้เส้นตรงมันจะมีทั้งหมดสี่เส้น ถูกไหมครับอันนี้มันจะมีทั้งหมดสี่เส้น จากนั้นในทุกๆเส้นตรงสี่เส้นเนี่ยเราทำเหมือนกันก็คือทำเป็นตัว V โผล่ขึ้นมาที่ทุกๆเส้นตรงที่เรามี แล้วตอนนี้จำนวนส่วนของเส้นตรงมันจะเป็นสี่ยกกำลังสองคือสิบหกเส้นแล้วทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆคือทุกๆส่วนของเส้นตรงเนี่ยนะคะ เราจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมเป็นแหลมๆโผล่ขึ้นมาทุกด้านเลยงั้นเราทำซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะนี่คือปรากฏการณ์งั้น จำนวนด้านมันจะเพิ่มขึ้นมันยกกำลัง ไปเรื่อยๆเพราะเราเริ่มต้นจากหนึ่งแล้วกลายเป็นสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นสิบหกไปเรื่อยๆนะคะงั้นถ้าเราซูมเข้าไปที่ด้านใดด้านหนึ่งเราก็จะเห็นเป็นแหลมๆโผล่ขึ้นมานะคะนี่ก็เป็นลักษณะของ รูปลักษณะของเรขาคณิตที่มันซ้ำตัวมันเองใน ทุกๆสเกลเขาว่าสเกลคือใหญ่กับเล็กนะฮะในทุกๆสเกล นะคะก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็นี่เดี๋ยวจะไปดูว่าถ้าเราซูมเข้าไป นะคะมันก็จะเหมือนเดิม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 ไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะมีรูปทรงเหมือนเดิมอันนี้คือเขาสร้าง snowflake หรือเกล็ดหิมะนะคะเริ่มจากสามเหลี่ยมแล้วก็แต่ละด้านของสามเหลี่ยมก็ใส่แหลมๆเข้าไปแต่ละด้านก็ใส่แหลมๆเข้าไปใส่แหลมๆเข้าไปมันก็จะกลายเป็นรูปทรงนี้ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็น shape เดิมๆในทุกๆสเกลที่ซูมเข้าไป นะฮะ อันนี้คือทางคณิตศาสตร์มันนิยามแบบนี้ นะคะ อ่าแล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะคะเราจะมีเนี่ยอันนี้เขามาจากเอกสารของสสวทที่เขาเขียนแล้วเขาเขียนหลายหน้ามาแล้วอธิบายเขามีสมการ ไม่ใช่สมการเขาเขามีการเหมือนสร้าง fractal โดยใช้ฟังก์ชันอะไรเงี้ยแล้วก็จะลองไปอ่านเป็นภาษาไทยมันอ่านง่ายนะคะก็ นี่เป็นตัวอย่างว่าสามเหลี่ยมซ้อนสามเหลี่ยมในสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยมันก็สเกลซูมเข้าไปเรื่อยๆมันก็เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆข้างในอีกนะคะก็เป็นตัวอย่างของรูปแบบอีกอันหนึ่งนะคะทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสีอะคริลิกนะคะก็อาจารย์ก็สามารถดูได้จาก ลิงก์ตรงนี้นะคะคือเขาก็จะ เป็นนะคะการ ทำงานศิลปะนะคะเขาก็มีสีอะคริลิกมานะคะมี medium มานะคะเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรเป็นยังไงนะมีสีหมึกสีดำแล้วก็มีไอโซ โพรพิลแอลกอฮอล์นะคะมีกระดาษมีแปรงมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาก็ ผสมสีกับตัวกลางสื่อของมันก่อนแล้วก็เทไปบนกระดาษอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยๆนิดนึงนะคะจากนั้นผสมแอลกอฮอล์กับหมึกดำนะคะหนึ่งต่อสอง นะคะแล้วก็หยดลงไปนะคะ เนี่ยไอ้แขนงที่มันเกิดข้างๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของ fractal คือแบบแฉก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 ที่มันเกิดขึ้น นะคะก็ ทดลองไม่ยากนะฮะแต่อุปกรณ์อาจจะแพงนิดหนึ่งสีอะคริลิกค่อนข้างแพง <laughs> นะคะก็อันนี้เขาทดลองกับอ่า อะไรเอ่ย นะฮะ อันนี้ไม่เกิด นะฮะเหมือนจะเกิดมันไม่มีแขนงยื่นออกมาแต่ว่ามันก็เกิดการขยายของวงนะฮะ งั้นต้องหาเงื่อนไขว่ามันให้มันเกิดดีๆนะครับว่าอะไรมันถึงจะเกิด
ความหนืดต่าง
นะคะแต่โดยหลักการคือว่าแอลกอฮอล์มันมีความตึงผิว ที่ต่ำกว่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเลยเกิดเป็นแรงที่ดึงออกลักษณะนี้ได้ แล้วเหมือนในคลิปนี้เดี๋ยวจะลองไปดูเขามีการปรับความความความหนืดของสีอะคริลิกด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ผสม อะไรให้มันหนืดมากหนืดน้อยแล้วเขาก็ดูว่า การขยายของวงหรือการเกิดแขนงของแฉกพวกนี้มันส่งผลอย่างไรนะฮะ เนี่ยนะคะอาจารย์ก็เป็นภาพสวยงามนะคะ อ่ะก็อาจจะขอ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวแขนงตรงนี้ถ้าเราซูมเข้าไปนะคะ ซูมในซูมในซูมซูมเข้าไปอีกอะไรนะคะมันอาจจะแบบมี pattern อะไรที่เกิดขึ้นซ้ำตัวเองเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขาทดลองหลายๆแบบนะคะเหมือนกับว่าบางอันก็เกิดบางอันก็ไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หวังว่าเราจะทำแบบนี้นี่ก็ไม่เกิดไม่เกิด มันเราต้องหา condition หาเงื่อนไขก่อนนะคะ อ่ะค่ะ อ่างั้นเตรียมของนะเตรียมของนะคะสีอะคริลิกนะคะก็สามารถหาซื้อได้ใช้สีขาวก็ได้นะอันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็น base อยู่บน โต๊ะภาชนะอะไรของเราเนี่ยนะคะก็จะใช้จริงๆก็ใช้สีอะไรก็ได้นะคะแต่ที่เห็นเนี่ยค่ะมันจะมีตัวที่เรียกว่าสื่อผสมสีอ่ะซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างแพง อาจารย์มันขวดลิตรเดียวแล้วมันก็แปดร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าสีอะคริลิกที่อาจารย์ซื้อมาเนี่ยที่ตัวเองซื้อมามันจะเหมือนยาสีฟันนะบีบแล้วมันก็จะแบบเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมันต้องผสมอะไรบางอย่างให้มัน flow ให้มันไหลได้หน่อยนะคะซึ่ง ถ้าซื้อตัวนี้มามันค่อนข้างแพงมากเลยอะนะก็เลยไปถามแบบคนขาย ที่ร้านขายของศิลปะเนี่ยเขาบอกว่าเอออาจารย์ก็ลองใช้ตัวเขาก็แนะนำตัวอื่นมาอะไรเงี้ยมันก็ราคาถูกลงมาหน่อยมันก็มีเหมือนกันนะครับผสมแล้วสีมันก็จะเกลี่ยง่ายขึ้นนะนะคะแล้วก็หมึกเนาะหมึกก็ อาจารย์จะใช้หมึกที่เติมแบบเขาเรียกว่าอะไรปากกาหมึกซึมอ่ะหรือหมึกที่เติมปากกาไว้บอร์ดอะไรเงี้ย ก็ได้ก็เกิดเหมือนกันนะทดลองมาแล้วแต่ว่าไอ้หมึกพวกนั้นน่ะมันมันเลอะแล้วมันล้างออกยากมากนะจริงๆก็ไม่แนะนำนะคือแต่จะได้เหมือนกันถ้าเราระมัดระวังนะแต่ว่ามันจะล้างออกยาก นะคะงั้นว่าตัวเองพบว่าหมึกพวกหมึกจีนอะไรเงี้ยนะก็คือมันก็ล้างๆแล้วมันก็ไม่ไม่ยากเท่าหมึกแบบปากกาหมึกซึมไอ้ไพลอตนั่นน่ะล้างออกยากมากนี่ยังติดนิ้วอยู่เลยนะคะก็แล้วหมึกจีนมันไม่แพงอ่ะอาจารย์หมึกที่เขาใช้เขียนอักษรจีนกันนะก็ขวดเล็กก็แค่ยี่สิบห้าบาทแล้วเราใช้นิดเดียวเราใช้แค่แบบ ปลายปากกาเล็กๆเองอะนะใช้นิดเดียวเองนะคะถ้าเกิดอาจารย์ไป search ในร้านขายเครื่องเขียนมันก็มีสีหมึกก็มีเหมือนกันอันนี้ไม่เคยลองสีหมึกเขาจะเขียนว่าสีหมึกไม่รู้ว่าสีอะไรแล้วมันก็มีหลายสีด้วยนะคะแล้วก็มีหมึกจีนมีหมึกอินเดียด้วยอ่ะไม่รู้หมึกอินเดียทำอะไร Indian ink เนี่ยแต่ว่าดูแล้วราคาแพงอยู่นะหมึกจีนถูกสุดยี่สิบห้าบาท นะคะก็แอลกอฮอล์นะคะจะใช้เป็นตัวไอโซโพรพิลหรือเอทานอลก็ได้นะคะเนี่ยสิริบัญชาก็ ต้องเข้าแล้วนะคะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนี่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจริงๆเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์มันก็มีผลแหละเพราะมันสื่อถึงความตึงผิวของสารที่เราหยดลงไปนะฮะ แล้วก็ตัวเองหาได้เปอร์เซ็นต์สูงสุดก็คือประมาณเก้าสิบห้าที่เขาจะมีขายในร้านเคมีนะคะก็ไปซื้อมาเลยอาจารย์แต่เรามา dilute เอามาเจือจางเปลี่ยนความหนาแน่นได้อะไรเงี้ย นะคะจริงแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะส่งผลต่อความรวดเร็วในการเกิดด้วยอาจารย์คือวงมันแผ่ออกไปเร็วมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะก็หาได้ไม่ยากนะคะก็ซื้อมาแล้วก็จริงก็ใช้ไม่เยอะด้วยนะคะก็ สามารถเตรียมได้แล้วก็แนะนำไม่ไม่แนะนำให้ใช้พวกพู่กันอะไรแบบนี้ไม่ใช่งานศิลปะนะแต่คือมัน control เลยยากเนาะไปซื้อหลอดหยดมาอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาทำเราไม่ได้ทำบนกระดาษนะเพราะกระดาษมันเปียกอะไรเงี้ยแล้ว อ่ามันเลอะเทอะนะคะทำบนจานง่ายสุดจะหาภาชนะที่มันแบนๆมาแล้วก็ เราเทสีไปบนเนี่ยนะคะแล้วมันใช้ซ้ำได้มันล้างออกมันก็ใช้ซ้ำใหม่ได้นะคะ นะคะงั้นขั้นตอนนะอาจารย์ไป search ดูได้ใน ยูทูบ นี่เนี่ยอาจารย์ลองคลิกเข้าไปดูนะเขาก็ผสมสีอะคริลิกแต่นี่เป็นเป็นคลิปศิลปะนะคือเราจะดูคลิปศิลปะแล้วมันดูเข้าใจไปดูคลิปวิทยาศาสตร์ดูไม่รู้เรื่องว่าทำอะไรนะงั้นคุณครูสอนศิลปะตอนนี้เขาก็มาโอ้ทำอย่างนี้นะอ่ะผสมสีอะคริลิกสีขาวผสมบวกกับสื่อมันจะมีสื่อที่บอกว่า ซึ่งจริงๆก็ ไม่แน่ใจใช้น้ำเปล่าได้ไหมนะจะทำให้มันแบบ ทำให้มัน เขาเรียกว่ามันให้มันไหลได้นิดนึงอ่ะไม่งั้นมันบีบออกมามันเหมือนเป็นยาสีฟันนะนะฮะก็แต่ว่านี่ก็ซื้อสื่อมาแล้วก็ผสมผสมกันให้มันมีเนื้อเนื้อคล้ายโยเกิร์ตมันจะไม่ได้เหลวเป็นน้ำอะค่ะอาจารย์แต่มันจะเหมือนแบบมีเหมือนโยเกิร์ตนะฮะคนๆหน่อยนะคะแล้วก็พยายามไม่ให้มันมีฟองอากาศเพราะมันเวลา อ่าหมึกมันแผ่ไปชนฟองอากาศมันจะเริ่มไม่ไม่สมมาตรแล้วมันจะเลี้ยวโค้งมันจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกตัวเองที่ผสมก็คือนั่งตีแบบว่าโอ้โหฟองเพียบเลยถ้าทอดไข่นี่คือแบบฟูแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคือเราไม่ต้องการฟองอากาศนะคะก็อ่าลองผสมให้มันดูสม่ำเสมอนะคะแล้วก็เทลงบนจานนะคะไม่ได้ทาบนกระดาษว่าเราต้องการความชั้นชั้นความหนาของสีอะคริลิกพอสมควรเราไม่ได้ต้องการให้มันไปเคลือบอยู่บนกระดาษแบบนั้นนะคะงั้นเพราะตอนแรกตัวเองก็คือทาบนกระดาษเอาไม่ได้ ต้องทิ้งให้มันเป็นชั้นหนาๆเลยก็คือเทบนจานนั่นแหละนะแต่ก็เราก็แอบไปผสมหมึกกับแอลกอฮอล์เล็กน้อยใช้นิดเดียวเองนะฮะแอลกอฮอล์ที่เติมภายหลังได้คือเติมไปบนจานเลยก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็หยดลงไปแล้วมันก็จะเป็นวงแล้วก็เริ่มแตกแขนงออกมานะฮะนี่ก็คืออันนี้คืออะคริลิกเนาะที่เขาทาไปบนจานอะไรเงี้ยเทบนจานแล้วก็นี่คือหมึกนี่แอลกอฮอล์หยดลงไปเขาก็คนๆๆปุ๊บแล้วก็มาแตะบนสีแล้วก็เกิดเลยนะฮะก็อาจารย์ก็เริ่มศึกษาจากคลิปนี้ได้นะก็มันก็ค่อนข้าง
มองไปเบิ่งแบบว่ามีแต่มีแต่
ไม่ยากไม่ง่ายอะทำให้มันเกิดอะนะฮะว่ามันเหมือนกับแบบเออต้องหาส่วนผสมที่
วิดีโอทั้งนั้นเลย จริงๆอัดวิดีโอแล้วส่งให้เราก็ดีเนาะ
เกิดแล้วมันลงตัวแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันถ่ายรูปได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะต้องลองเล่นดูนะฮะเนี่ยตั้งแต่พูดมายังไม่มีฟิสิกส์เลยมาพูดเรื่องศิลปะอย่างเดียว <laughs> เออมันก็คงมันก็จะเกี่ยวกับแรงตึงผิวแรงแล้วก็ความเขาเรียกว่ามันนะเอ่อ instability ของคือมันอาจจะแผ่เป็นวงกลมไปเรื่อยๆก็ได้ไม่มีการแตะนะแต่ว่าถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันที่ผิวที่ขอบด้านนอกมันจะเริ่มมีความเป็นคลื่นหยิกๆๆเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีนิ้วมือโผล่มาเต็มไปหมดนะฮะนี่เป็นตัวอย่างคำถามที่ตัวเองอยากจะถามอะนะครับว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น fractal ทางคณิตศาสตร์เพราะมันมีนิยามชัดเจนอยู่ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือมันแค่ดูคล้าย fractal เฉยๆถูกไหมคือนิยามทางคณิตศาสตร์มันเป๊ะมากมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าแต่ว่าเอ๊ะหรือว่ามันแค่คล้ายอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็บทบาทของพวกสารต่างๆที่เราเติมพวกแอลกอฮอล์สีคืออะไรอะไรคือแรงที่เกิดขึ้นในการผลักให้หมึกวงของหมึกมันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเมื่อเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มเกิดเป็นแขนงออกมานะฮะข้อนี้มันเกี่ยวกับ dynamics นะมันก็มีคำนี้อยู่ในโจทย์ด้วยคำว่า dynamic คืออะไรที่มันขึ้นอยู่กับเวลาอาจารย์มันเปลี่ยนไปตามเวลามันไม่นิ่งอะนะฮะงั้นเออแล้วปริมาณนั้นคืออะไรนะก็รัศมีของวงนะเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์มีผลไหมแล้วความหนืดของสีนะในคลิปวิดีโอก่อนนะเขามีการเปลี่ยนความหนืดด้วยเขาก็ดูว่ามันเกิดเร็วหรือเกิดช้ายังไงนะฮะก็อาจารย์ก็ลองไปศึกษาดูได้
เรียบร้อย
นะงั้นเดี๋ยวตอนตอนบ่ายก็จะมาลองอยู่แต่ว่าเมื่อเช้าลองเช็คสีเหลือนิดเดียว <laughs> สีอะคริลิกสีขาวที่เป็นตัวฐานนะนะเหลืออยู่นิดนึงอาจจะทำได้วงเล็กๆ <laughs> ได้วงเล็กๆนะฮะแล้วมันค่อนข้างใช้แล้วทิ้งอ่ะนะจะไม่รู้เหมือนกันว่าเราใช้แล้วพอเราเปลี่ยนกันทดลองแล้วก็เททิ้งแล้วก็ล้างจานใหม่อะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างเปลืองเหมือนกันนะฮะก็ลองลองวางแผนดีๆ
มาเฮ็ดมันเปลือง
อันนี้ก็เป็นข้ออ๋ออันนี้ <laughs> ไปเจอ fractal มาใน <laughs> ใน ไอ จี ว่ามันต้องซูมเข้าไปแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบเฮ้ยแมวเป็น
ตาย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 
fractal นะคะคือตั้งแต่อ่านเรื่อง fractal เนี่ยมองอะไรเป็น fractal ไปหมดอาจารย์
ไปเบิ่งกันนำบัด เบิ่งซีนมันเป็นจั่งซี้บ่
นะคือแบบว่าเห็นแมวยังแบบเอ๊ะนี่คือ fractal ใช่ไหมอะไรอย่างงี้นะขนาดวันวันวันลอยกระทงไปวัดประตูวัดที่มันเป็นฉลุฉลุเอ๊ะนี่คือ fractal ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมองบนเจดีย์ที่มันเป็นแบบลายแบบเอ๊ะนี่คือ fractal ใช่ไหมเหมือนมีมันมีลายซ้อนอยู่ในลายซ้อนอยู่ในลายอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะใช่ไหมอ่ะนะคะเออพอพอเริ่มอ่าน fractal คือมองทุกอย่างเป็น fractal หมดเลยนะหรือดูคลาย fractal อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีกอันหนึ่งนะฮะแพนเค้ก